สวัสดีค่ะ เมเม่ขุนพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปภาพรวมเดือนตุลาคม 2566 สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคมค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ในภพตนุลักษ์เนี่ยคุณขึ้นไพ่7เหรียญแสดงว่าชาวราศีกรกฎที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องที่ คุณเนี่ยทำมาสักระยะแล้วหรือคาดหวังผลลัพธ์ของมันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะแต่อาจจะไม่เป็นไปตามที่ expect ที่คาดหวังหรือว่าคุณอาจจะใจร้อนอยากให้มันอยากเห็น result ของมันอยากจะเห็น feedback ของมันในระยะเวลาอันรวดเร็วนะคะในเดือนตุลาคมต้องบอกเลยว่าใจเย็นๆค่ะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยิ่งถ้าเป็นงานที่ยิ่งคุณอยู่ใน position ที่มันสูงนะคะหรือว่ามีครอบครัวหรือว่ามีภาระผูกพันเนี่ยอะไรก็ตามที่คุณกำลังจะทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วแหละเพียงแต่ว่าคุณจะต้องเริ่ม 1 2 3 4 ไปอย่างมีระบบมีขั้นตอนแล้วก็อย่าใจร้อนใจร้อนกับมันไม่ได้เพราะว่า7เหรียญเห็นไหมคะมันค่อยๆปลูกนะคะเหมือนการหว่านเมล็ดแล้วค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆเก็บเกี่ยวนะคะตอนนี้คุณอาจจะเดือนตุลาคมอาจจะเป็นเดือนที่คุณเก็บเกี่ยวนะคะสมมุติว่าคุณปลูกเมล็ดพืชไปทั้งหมด7ต้นนะคะคุณอาจจะเก็บเกี่ยวมาได้ประมาณ2ต้นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือต้องรอค่ะต้องอดทนรอนิดนึงนะคะแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่เป็นเงื่อนไขในระยะยาวนะคะต้องใช้ความอดทนรอคอยค่อนข้างเยอะนะคะในเรื่องของการ รอผลกำไรรอผลประโยชน์รอผลตอบรับต่างๆนะคะคุณวางแผนมาได้ดีแล้วไม่มีปัญหานะคะชาวราศีกรกฎเพราะฉะนั้นเนี่ย ในภพตนุลักษ์เนี่ยตัวตนของชาวราศีกรกฎเนี่ยก็พยายามอย่าใจร้อนใจเย็นๆนะคะพยายามที่จะ เรียกว่า เมื่อคุณวางแผนมาแล้วก็พยายามที่จะดูมันเติบโตละกันออกดอกออกผลไปเรื่อยๆนะคะสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วก็พยายามที่จะ ประคับประคองมันไปนะคะดูแลเอาใจใส่ใส่ปุ๋ยมันบ้างทุกๆเรื่องนะไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะคะพยายามที่จะประคับประคองเอาใจใส่ดูแลไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องไปแบบ โอ้ยคร่ำเคร่งเครียดกับมันมากอะไรเงี้ยไม่มันจะเป็นเดือนที่ชาวราศีกรกฎเนี่ยค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยนึกออกใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เรามาไล่กันค่ะเริ่มต้นจากเรื่องสำคัญก่อนเอาเรื่องงานเนาะเรื่องงานนะคะในภพกัมมะเรื่องงานของคุณขึ้นไพ่7ไม้ขึ้นมา Seven of Wands นะคะขึ้นไพ่7ไม้แสดงว่าคือไม้เนี่ยคือมันเป็นเรื่องของการสื่อสารนะคะไม้เป็นธาตุไฟเป็นเรื่องของการสื่อสารการกระทำ action power นะคะการมี passion ต่างๆในการที่จะตะลุยทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันประสบความสำเร็จคุณนึกถึงธาตุไฟอย่านึกออกมาไฟมันคือแบบ เผามอดมอดไหม้แล้วมันก็จะมีแต่เผาแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือ มันก็เป็นเรื่องที่ คุณอาจจะต้องแบบคือคุณมี passion ค่อนข้างเยอะในการทำงานแต่เผอิญว่าอุปสรรคเนี่ยมันคือคนอื่นที่เข้ามาแล้วก็เหมือนแบบเพ่งเล็งคุณคุณอาจจะรู้สึกไปเองนะเรื่องที่1อาจจะรู้สึกไปเองเรื่องที่2ก็อาจจะเป็นเรื่องที่คุณโดนมันจริงๆคุณอาจจะเจอคำถามเจอความท้าทายเจอความ challenge เจอคำถามจากเจ้านายเจอคำถามจากลูกค้าเยอะในเดือนตุลาคมมันทำให้คุณรู้สึกว่าโอ๊ยอะไรที่แบบทำไมมันถาโถมฉันอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยจนแบบเหมือนคุณจะรู้สึกได้ว่าเดือนตุลาคมอ่ะ ชาวราศีกรกฎจะรู้สึกเหมือนแบบถูกดันติดกำแพงอ่ะถูกดันติดข้างฝาแล้วแทบจะไม่มีทางออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้คือสถานการณ์ในเรื่องงานที่จะเกิดขึ้นแต่คุณสามารถที่จะต่อสู้ได้เห็นไหมคุณยืนหยัดที่จะต่อสู้ได้คุณถืออาวุธไว้ในมือด้วยแล้วคุณก็พยายามที่จะป้องกันทุกคนแบบคือเหมือน protect ตัวเองอ่ะไม่ให้มามีอิทธิพลกับคุณมากเกินไปนะคะคุณยืนอย่างมั่นคงเด็ดเดี่ยวพร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่ต้องกลัวอุปสรรคมันมีเข้ามาอยู่แล้วชาวราศีกรกฎนะคะแต่ว่าคุณจะฝ่าฟันมันได้ขออย่างเดียวอย่าถึงขั้นแบบ อย่าถึงขั้นคอนฟ lict กับคนอื่นสมมุติว่าในห้องประชุมเนี่ยมันมีเรื่องของการแบบ ขัดแย้งกันมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันนะคะไม่สมมุติอะมันจะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนะคะแนวโน้มมันจะเป็นอย่างนั้นคือในที่ทำงานมันอาจจะมีเรื่องของคอนฟ lict เรื่องของการขัดแย้งนะคะเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเนี่ยอะไรก็ตามที่ถ้ามันไม่พุ่งมาหาคุณเนี่ยดิฉันขออนุญาตว่า ถ้าหลีกเลี่ยงในการปะทะหรือช่วยคนอื่นหรืออะไรเงี้ยคุณก็พยายามหลีกเลี่ยงหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องไหนที่มันชนกับคุณโดยตรงนะคะอันนี้ก็ขอให้พยายามที่จะคอมโพรไมซ์ให้มากที่สุดละกันนะคะพยายามที่จะคุยให้มันแบบไหลลื่นมากที่สุดเท่าที่ชาวกรกฎจะทำได้นะคะเพราะเกณฑ์การคอนฟ lict ในที่ทำงานมันมีค่อนข้างสูงนะคะเดือนนี้คุณอาจจะเจอคนที่ต่อต้านความคิดเห็นของคุณค่อนข้างเยอะเจอคนที่แบบรุมใส่คำถามกับคุณค่อนข้างเยอะเจอปัญหาเยอะว่างั้นเถอะนะคะแต่คุณรับมือได้ไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าพยายามให้มันใจเย็นเหมือนกับคนเหมือนกับที่คุณเกิดในราศีธาตุน้ำละกัน <laughs> นะคะให้พยายามใจเย็นให้พยายามแบบว่า เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นคือ เนี่ยอย่างที่บอกนะเพราะว่าในภพอริเนี่ยมันก็ขึ้นมา temperance เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย temperance คือการทดลองการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะย้ายความรู้สึกโกรธความรู้สึกขุ่นเคืองความรู้สึกแบบขัดใจไม่ได้ดั่งใจเนี่ยย้ายพลังงานลบๆไปอยู่ที่อื่นบ้างเช่นในขณะที่แบบว่าไม่ถูกใจกันหรือคุณเจออะไรได้ยินอะไรที่มันไม่ถูกใจที่มันแบบไม่เข้าท่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็สามารถที่จะเดินออกไปแบบ ไปอยู่คนเดียว ไปทำสมาธิเดินไปห้องกาแฟเดินไปอะไรก็ได้ที่ทำให้สมองคุณปลอดโปร่งมากขึ้น หรือในเดือนตุลาคมคุณจะมีอะไรบางอย่างที่คุณอยากจะทดลองทำในเรื่องของกิจการงานของคุณนะคะ แต่คนอื่นอาจจะไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะเนาะว่าคุณจะต้องหาวิธีการในการ ไกล่เกลี่ยกับคนรอบข้างให้ได้มากที่สุด เพราะว่าจะได้ทำให้งานของคุณเนี่ยมันดำเนินต่อไปได้ เหมือนอย่างเช่นที่ไพ่มันออก7เหรียญเพื่อที่จะให้งานทุกๆอย่างมันเดินต่อไปได้ตาม plan ของคุณตามแผนงานของคุณ 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปสรรคที่มันเข้ามาคุณจะต้องพยายามทำวิธีไหนก็ได้นะทดลองไปเรื่อยๆนะคะว่าถ้าลูกค้าไม่ชอบแบบนี้นะคุณอาจจะเปลี่ยนวิธีเป็นแบบไปเสนอเป็นแบบ สมมุติลูกค้าไม่อยากได้แบบลดราคาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบคุณเห็นแล้วว่าลูกค้าแบบคือลดราคาแล้วแบบต่อชิ้นมันน้อยอย่างเงี้ยคุณอาจจะทำเป็นอย่างอื่นอย่างเช่นโปรโมชั่น10แถม1เป็นต้นนะคะเฉลี่ยแล้วพอ weight ออกมาแล้ว average ออกมาแล้วมันอาจจะได้ profit ได้กำไรพอๆกับที่คุณแบบ ลดราคาต่อชิ้นให้ลูกค้าก็ได้แบบนี้เป็นต้นนะคะอันนี้เป็นไอเดียเฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของสิ่งที่คุณทำอ่ะมันอาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยลูกค้าอาจจะไม่เห็นด้วยหรืออะไรคุณก็ต้องแบบพยายามที่จะปรับเปลี่ยนนะคะอุปสรรคมันมีอ่ะนะเรื่องงานเนี่ยก็พยายามปรับเปลี่ยนวิธีการวิธีความคิดวิธีการนำเสนอแล้วก็พยายาม compromise ให้มากที่สุดนะคะพยายามอลุ่มอล่วยพยายาม เรียกได้ว่าอยู่นิ่งๆของเรานะคะให้ได้มากที่สุดแต่ถ้าเรื่องไหนมันมาถึงตัวแล้วคุณรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันไม่ใช่นะเรื่องนี้มันไม่ใช่ความผิดเราเรื่องนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เราแบบจำเป็นจะต้องรับผิดอันนี้คุณ defend ไปเลยนะคะคุณ protect ตัวเองได้เลยเพราะว่าแน่นอนว่าคุณไม่ยอมอยู่แล้วนะคะคุณไม่ยอมอยู่แล้วคุณจะยืนหยัดต่อสู้ถึงแม้จะโดดเดี่ยวก็ยังจะต่อสู้เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนตุลาคมเนี่ยชาวราศีกรกฎอึดนิดนึงนะเพราะว่า คนที่จะช่วยคุณหรืออะไรอย่างเนี้ยมันอาจจะเจ้านายอาจจะไม่ได้ช่วยลงมาช่วยหรือลงมา in detail สักเท่าไหร่นะคะอาจจะมีคำถามเพิ่มกับเราซะด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องยืนหยัดต้องแข็งแกร่งอะสู้ๆอะนะคะในเรื่องของการงานเนาะ ต่อมาเรื่องการงานแล้วก็หนีไม่พ้นเรามันก็จะต้องมาในเรื่องของการเงินนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ย เรื่องการเงินเนี่ยจะบอกว่า แหมมันมีคนที่แบบพยายามที่จะ มาหยิบมายืมมาเอาจากคุณอยู่เหมือนกันนะมันมีคนที่พยายามที่จะ เรียกได้ว่าคือเอาอย่างนี้คุณหาวิธีโยกย้ายเงินของคุณดีกว่านะคะอย่างเช่นแบบว่า เคยฝากเงินกับ ธนาคารนี้แล้ว เปลี่ยนเป็นธนาคารฝากประจำเปลี่ยนเป็นจากกระแสเงินสดเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะกระแสรายวันเป็นฝากเงินประจำดีกว่าไหมอะไรเงี้ยมันจะได้ถอนไม่ได้มันจะได้แบบหยิบออกมาใช้จ่ายไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องของการเงินน่ะ ถ้าคุณมีผลประโยชน์มีอะไรกับใครกับหุ้นส่วนหรืออะไรอย่างเงี้ยดิฉันอยากจะบอกว่ามันก็จะคอนฟ lict ค่อนข้างนิดหน่อยอะนะมันจะมีเรื่องที่แบบขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรกันเพราะว่าเนี่ยภพกดุมภะเรื่องการเงินมันขึ้น5ไม้เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องที่คุณคุยกันแล้วไม่ลงตัวมันเป็นความคอนฟ lict มันเป็นความขัดแย้งไม่เข้าใจมันเป็นการ ไม่เห็นด้วยนะคะมันเป็นการ เรียกว่าแบบ หยุดระหว่างกลางทางมันไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันมีสิ่งที่ทุกคนเนี่ยไม่ได้เห็นพ้องต้องกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีคนที่อาจจะ คุณอาจจะรู้สึกแบบอยากจะ ทำอันนู้นอันนี้อยากจะลงทุนหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่ามันคนรอบข้างอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับคุณนึกออกไหมอย่างที่บอกอะคือคุณมีเรื่องที่คุณทำอยู่ แบบทำมาระยะเวลาสักระยะหนึ่งแล้วแต่มันอาจจะเห็นผลไม่ชัดเจนแล้วคุณก็อาจจะอยากลงเพิ่มอยากลงเงินเพิ่มนะคะอยากที่จะ ลงทุนเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนรอบข้างอาจจะไม่ได้เห็นด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือดิฉันบอกเลยว่าในเรื่องของหุ้นส่วนหรืออะไรเงี้ยก็ระวังนิดนึงนะคะระวังนิดนึงอาจจะมีคอนฟ lict คือแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวเท่านั้นแหละนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเงินถามว่ามันจะมีแบบรายได้ติดขัดไหมรายได้คงไม่ติดขัดหรอกคุณแต่มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ที่มันติดขัดมากกว่านะคะแล้วมันก็มีแบบ มันก็จะมีแบบคนอื่นอาจจะมาหยิบยืมได้นะคะอาจจะเป็นเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยญาติพี่น้องก็ไม่ได้มีผลอะไรกับคุณสักเท่าไหร่นะคะญาติพี่น้องก็ยังสนับสนุนส่งเสริมคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะมาจากตัวคุณเอง กับคนที่มี ผลประโยชน์ทางด้านการเงินกับคุณมากกว่านะคะโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วจะต้องใช้เงินเช่นรีไฟแนนซ์อย่างเงี้ยนึกออกไหมรีไฟแนนซ์บ้านอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปิดบัตรเครดิตนู่นนี่นั่นซึ่งคุณก็ไม่รู้ว่าจะปิดบัตรไหนก่อนดีอะไรก่อนดีคือมันต้องมีการโยกย้ายเงินมันจะต้องมีการแบบว่า จัดการเรื่องของการเงินเรื่องเงินเงินทองทองของคุณนะคะหรืออาจจะ เปลี่ยนมือนะคะทรัพย์สินเปลี่ยนมือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคือมันจะมีเรื่องตรงนั้นในเดือนตุลาคมของชาวราศีกรกฎในการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทรัพย์สินอะไรพวกนี้นะคะอ่ะแล้วก็มีเรื่องคอนฟ lict ในเรื่องของผลประโยชน์นิดหน่อยอันนี้ก็ระวังนะคะไม่ได้ถึงขั้นที่คุณแบบ ขัดสนจนแบบว่านู่นนี่นั่นไม่มีก็ยังพอที่จะ ประคับประคองไปได้นะคะอะไรที่แบบถ้าจะมีใครมาหยิบยืมคุณก็แบบไม่ให้เขาสักเท่าไหร่หรอกคุณก็มีวิธีของคุณในการที่จะโยกย้ายรายได้โยกย้ายเงินของคุณอะไรพวกนี้นะคะอ่ะ ต่อมาเรื่องการงานการเงินไปแล้วต่อมาเรื่องของ ความรักละกันเนาะเรื่องของความรักความรักสำหรับคนที่โสดจะเจอคนถูกใจไหม คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจนะคุณแล้วก็อาจจะเจอแบบเซอร์ไพรส์มากๆเลยแต่ว่าอยากจะให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยถ้าท่านไหนยังโสดแล้วไปเจอคนที่ถูกใจน่ะเช็คให้ดีก่อนว่าเขามีโควต้า <laughs> เขามีเราเป็น choice เป็นหนึ่งใน choice ของเขาหรือเปล่านะคะเพราะ มีโอกาสนะที่คุณจะได้เจออะไรแบบเจอคนที่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสนะคะมันมีโอกาสอยู่นะคะเจอแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ด้วยเพียงแต่ว่า คือคนที่คุณไปถูกใจเนี่ยเขาอาจจะ มี 1 2 3 4ของเขาอยู่แล้วแล้วเราเป็นคนที่5 6 7อะไรอย่างเงี้ยนึกออกนะเพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะ protect หัวใจตัวเองไว้ส่วนหนึ่งละกันนะโอกาสที่จะเจอมันมีก็ดูกันไปเรื่อยๆดูกันไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรขนาดนั้นนะคะ อ่ะต่อมาสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วคนที่มีครอบครัวแล้ว คู่ครองคนรักของคุณเนี่ย จะนำพาโชคลาภมาให้นะคะตัวเขาเองเนี่ยจะมีโชคมีลาภนะคะตัวเขาเองจะมีอะไรที่แบบว่าเอ้ยอยู่ดีๆก็ได้มาอะไรประมาณนี้ไม่ใช่จากตัวคุณนะคือจากสามีภรรยาของคุณนั่นแหละที่จะแบบมีโอกาสได้แบบได้โชคได้ลาภหรือว่ามีโอกาสได้ขยับขยายเปลี่ยนแปลงนะคะหน้าที่การงานมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตมากขึ้นนะคะมีโอกาสที่จะ มีความมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้นอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีการปรับเปลี่ยนโดยที่ตัวเขาเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัวเหมือนกันแต่ยังมีคนที่เอ็นดูเมตตาเขาอยู่เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะมันจะมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับคนที่มีแบบสามีภรรยาแต่งงานแล้วนะคะถ้าแต่งงานแล้วแล้วมีบุตร หลานของคุณลูกหลานของคุณเนี่ย ดีมากๆเลยบุตรหลานของคุณน่ารักมากๆเลยพูดเก่งนู่นนี่นั่น present งานเก่งเรียนเก่งอะไรเงี้ยจัดการเรื่องโอ้ยเรียกได้ว่าแทบจะทำหน้าที่แทนพ่อแม่ทุกๆอย่างในบ้านได้ดีอะนะคะเป็นเด็กที่เก่งเป็นเด็กที่เก่งมากๆจริงๆนะคะเพราะว่าในภพปุตตะเนี่ยถ้าเรื่องของบุตรหลานเนี่ยคุณเขาขึ้นไพ่ The Magician แสดงว่าเป็นเด็กที่พูดจาดีอะเป็นเด็กที่พูดจามีเหตุมีผลอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหว่านล้อมไม่ถึงขั้นมีเหตุมีผลแต่ว่าจะหว่านล้อมคนเก่งมีเสน่ห์นะคะน้องเขามี charming นะทำอะไรก็แบบว่าคือเขาแบบแล้วเขาเป็นคนตั้งใจเดือนตุลาคมเขามีอะไรที่เขาทำแล้วเขาอยากได้จากคุณนะคะอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเขาอยาก จะประสบความสำเร็จในการต่อเลโก้สมมุตินะเขาก็อยากให้คุณน่ะซื้อเลโก้จากที่เขาเคยต่อแบบ1,000 ชิ้นอย่างเงี้ยเขาอาจจะอยากให้คุณนะช่วยลงทุนให้เขาหน่อยเขาอยากได้เป็น 2,000 ชิ้นอันนี้แนะนำนะคะเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย บุตรหลานเนี่ยถือได้ว่าแบบถ้าคุณเลี้ยงมีบริวารมีบุตรหลานมีเด็กอยู่ในที่บ้านเนี่ยก็ถือได้ว่าแบบเขา ดูแลอะไรทุกๆอย่างภายในเขาดูแลตัวเองได้นอกจากดูแลตัวเองแล้วก็เป็นที่รักใคร่ของทุกๆคนในบ้านนะคะแล้วก็เป็นคนเก่งเป็นเด็กที่เก่งมีความสามารถนะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกอะนะเขาอยากจะเจริญก้าวหน้าในความสามารถใน skill ในทักษะของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะต้องค่อยๆแบบเหมือนหยอดกระปุกต่อยอดช่วยเขาเสริมทักษะในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เขาถนัดค่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเขาจะมีวิธีขอคุณเองแหละนะคะเขาจะมีวิธีขอซึ่งคุณปฏิเสธไม่ได้คุณก็จะต้องให้ความสนับสนุนเขานะคะอ่ะต่อมาในเรื่องของ ญาติพี่น้องญาติพี่น้องสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ย ญาติพี่น้อง ดีมาก ดีมากๆต้องเป็นเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่แบบว่า คือคุณเนี่ยนะมีโอกาสที่จะแบบว่าบางทีอาจจะแบบว่า อาจจะเจอ คุณพ่อคุณแม่เพราะว่าในภพพันธุเนี่ยนะจริงๆแล้วอ่ะมันขึ้นสี่ไม้ใช่ไหมคะมันขึ้นสี่ไม้คือแสดงว่าไม่ว่าญาติพี่น้องนะคะจะใครก็ตามที่มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยนะคะใครก็ตามที่มีปัญหาใครก็ตามที่มีความแบบ ไม่ชัดเจนในธุรกิจในการค้าในอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเขาคือจะช่วยเหลือกันดีจะช่วยเหลือกันดีญาติพี่น้องจะช่วยเหลือกันดีนะคะมีน้ำใจแล้วก็เข้ามาช่วยกันประคับประคองให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถือได้ว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยในเดือนตุลาคมเนี่ย ญาติพี่น้องสนับสนุนคุณดีทุกๆอย่างนะคะคุณอยู่บ้านแล้วคุณอบอุ่นมีความสุขนะคะหรือ ในเรื่องของบ้านช่องของคุณเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่จะต้องปรับปรุงนะบอกเลยถ้าอยากจะทำให้มันแบบโฟล์มากขึ้นให้ชีวิตมันโฟล์มากขึ้นให้อะไรอะไรมันไหลผ่านเวียนเข้ามา ในชีวิตของคุณได้ดีมากขึ้นเนี่ยไปปรับปรุงซะเพราะว่าในภพมรณะเนี่ยออกเดอะมูนแสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะ ในสถานที่อาศัยของคุณที่พักอาศัยของคุณเนี่ยมันมีส่วนบริเวณของบ้านที่มันแบบ มันอาจจะเป็นห้องที่ถูกปิดตายนะคะมันอาจจะเป็นห้องเก็บของที่มันรกมากหรืออาจจะเป็นห้องที่แบบไม่รู้อ่ะคุณไปจัดการให้เรียบร้อยนะคะไปจัดการให้เรียบร้อยแล้วมันจะทำให้ชีวิตเนี่ยมันจะทำให้เรื่องของความทุกข์เรื่องของความลำบากเรื่องของความแบบ ชักช้าหรืออะไรเงี้ยมันจะประสบความสำเร็จนะเพราะว่าเนี่ยอย่างเนี้ยภพวินาศมันขึ้นเดอะซันแสดงว่าจริงๆแล้วถ้าคุณแก้ไข ในสิ่ง ที่ มันอึดอัดมันขัดใจแล้วมันก็แบบว่าอยู่อย่างนั้นมาเป็นเวลานานไอ้ห้องในบ้านของคุณอะไม่รู้นะมีห้องใดห้องหนึ่งที่มันจะต้องแบบ มันต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันรกอะมันแบบไม่มีแสงสว่างส่องไปถึงหรือคุณไม่ได้จัดการให้มันเรียบร้อยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปแก้ไขซะนะคะหรือญาติพี่น้องของคุณที่ เจ็บป่วยนะคะที่แบบว่า เรียกได้ว่าแบบบางท่านอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าอาจจะมีญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นโรคซึมเศร้าโดยเฉพาะคุณแม่นะ ก็คือให้เข้าไปดูแลท่านเยอะๆให้เข้าไปแบบให้พาหลานไปหาท่านนะคะ ดูแลท่านวิดีโอคอลหาท่านทำให้ท่านมีความสุขมีความสดชื่นแล้วทุกอย่างมันจะดีทุกอย่างมันจะดีเขาไม่มีอะไรเขาแค่เหงาใครที่คุณพ่อคุณแม่อายุมากแล้วโดยเฉพาะคุณแม่อย่างเงี้ยนะคะพยายามโทรไปวิดีโอคอลบ่อยๆนู่นนี่นั่นบ่อยๆเขาจะคลายความเหงาความเศร้าได้ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือได้ว่า เรื่องครอบครัวคุณอะทุกคนสนับสนุนคุณในเวที่คุณจะไปอยู่แล้วในทางที่คุณจะเดินอยู่แล้วทุกๆอย่างไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินอะไรก็แล้วแต่ญาติพี่น้องถือว่าดีเดือนตุลาคมถือว่าโอเคนะคะสถานที่ที่พักอาศัยของคุณเนี่ยไปจัดการให้เรียบร้อยแล้วมันจะทำให้ทุกอย่างในชีวิตราบรื่นไหลลื่นมากขึ้นนะคะอ่ะทีนี้ อย่างที่บอกเดี๋ยวมาถามเรื่องโชคลาภของชาวราศีกรกฎในเดือนตุลาคมเนี่ยถามว่ามีไหม คือมันเป็นความแบบไอ้นี่มากกว่านะถ้าคุณติดขัดปัญหาอะไรในเดือนตุลาคมเนี่ยนะดิฉันบอกเลยว่าถ้ามันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยคนที่จะช่วยเหลือชาวราศีกรกฎได้ก็คือญาติพี่น้องของคุณนะคะ ญาติพี่น้องของคุณก็คือบุพการีคุณโดยเฉพาะคุณแม่คุณนั่นแหละที่จะช่วยเหลือส่งเสริมคุณได้นะคะเดี๋ยวนี้เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวเมย์มาขออนุญาตเปิดไพ่ The Magic of Paper นะคะไพ่ฝีมือคนไทยขออนุญาตให้ไพ่ได้ให้คำแนะนำกับชาวราศีกรกฎสัก3ใบในเดือนตุลาคมนะคะ น่าเห็นไหมใบแรกขึ้น Legacy มรดกเนี่ยแสดงว่าจริงๆแล้วอะถึงแม้ว่าคุณจะแบบทำอะไรแล้วแบบ อึดอัด ติดขัดขัดอกขัดใจเนี่ยนะก็จะมาได้ก็จะได้แบบญาติพี่น้องนี่แหละได้คุณพ่อคุณแม่นี่แหละที่เป็นคนประคบประหงมคุณส่งเสริมคุณนะคะแบ่งปันเงินทองมาให้คุณใช้ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ย นะมันมีอยู่3เรื่องนะคะ ไพ่ขึ้นมาแนะนำเรื่องของมรดกเรื่องของการจารกรรมแล้วก็อะไรอาวรณ์แสดงว่า คือในขณะที่คุณเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องจากทางบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าในส่วนของสิ่งที่ต้องระวังก็คือถ้าบวกกันหน้าไพ่ตรงนี้ทั้ง12เรือนภพเนี่ย ระวังเรื่องหุ้นส่วนนิดนึงนะคะหุ้นส่วนนะคะอาจ จะแบบ มีมาแบบว่า ทำให้คุณจะต้องแบบ เสียเงินเพิ่มหรืออะไรประมาณนี้นะคะถามว่ามันร้ายแรงไหมมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่คุณต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่าคุณเสียไปแล้วมันเสียเปล่าไงนะคะเสียแล้วเสียเปล่าหรือระวังเพื่อนพ้องนี่แหละที่จะแบบว่ามาสร้างความลำบากใจให้นะคะมา มาทำความลำบากใจให้เพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงนะคะระวังนิดนึงแล้วก็ เรื่อง ประตูบ้านช่องเนี่ยอย่างที่บอกกับประตูบ้านช่องหรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณไปทำให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่ามันมีไพ่โจรกรรมเกิดขึ้นแสดงว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียทรัพย์ถ้าไม่ใช่ว่าโดนหุ้นส่วนนะคะหรือว่าเพื่อนเนี่ยแบบ นะ มาหยิบยืมมาเอาจากคุณเนี่ยนะโดยที่คุณก็คงไม่ได้แบบไม่ได้รับกลับตอบแทนไม่ได้คืนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ระวังเรื่องของความปลอดภัยของบ้านช่องให้ดีนะคะให้ดีตรงไหนประตูอะไรที่มันแบบมันเสียมันพังมันไม่ได้ล็อกหรือว่าคุณยังแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือแบบยังไม่ได้ซ่อมแซมอะอะไรอย่างเงี้ยคุณไปทำซะให้เรียบร้อยกล้องวงจรปิดพังหรืออะไรก็แล้วแต่ไปทำซะให้เรียบร้อยเพราะว่าถ้าเกิดของมันหายขึ้นมาเนี่ยมันเอากลับคืนมาไม่ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นมีเรื่องดีมีมากกว่าเรื่องไม่ดีนะเนี่ยดูสิแล้วเดือนตุลาคมแสดงว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณจะได้รับมรดกตกทอด จากญาติผู้ใหญ่นะคะจากครอบครัวด้วยอีกต่างหากอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่มันเหมือนแบบ ต้องป้องกันเรื่องทุกขลาภที่จะเกิดขึ้นอย่างน้อยเราต้องป้องกันตัวเราเองก่อนนะคะอย่างน้อยต้องป้องกันในเรื่องของบ้านช่องสภาพแวดล้อมตัวเราเองก่อนให้มันดีนะคะป้องกันในเรื่องของกล่องวงจรปิดกุญแจบ้านอะไร ทุกๆอย่างที่มันแบบขัดข้องเสียหายอะไรอย่างเงี้ยไปแก้ซะให้เรียบร้อยนะคะเพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมัน จะหายไม่ใช่อะไรและอีกอย่างหนึ่งคือทำอะไรก็ให้มีสติระแวดระวังตลอดโดยเฉพาะเรื่องของหุ้นส่วนเรื่องของเพื่อนฝูงที่อาจจะมาแบบทำให้คุณเสียทรัพย์โดยที่อาจจะไม่ได้อะไรกลับคืนมาก็พยายาม balance ให้ดีละกันนะคะโอเคค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎประจำเดือนตุลาคม 2566 ก็มีเท่านี้ขอให้ผ่านพ้นทุกๆเรื่องไปได้อย่าง happy มีความสุขแล้วก็ไหลรื่นมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย